สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง คือเก่าครับมื้อนี้ โอ้มีคือเก่านี่หว่า เออมื้อนี้ มื้อนี้ไม่เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาในรูปแบบของช่างครับผม เราจะมา modify เจ้า Kawa ตัวนี้ครับ ที่ว่ามันไม่แรงอะแหละ ที่ว่าผมว่ามัน มันก็ตัดไม้ได้นะ แต่ว่ามันมันไม่แรงอะเนาะ ก็เลยวันนี้จะมา modify มาเปลี่ยน ชุดเสื้อสูบนะครับ ว่ามันจะแรงขึ้นไหม ยังไง ไอ้เพราะว่าไอ้เครื่อง Kawa รุ่นนี้มันมัน มันทำมาจากโรงงานมัน มันเหมือนมันไม่มีกำลังอัดนะมันมันดึงง่ายอะครับ มันดึงง่ายเกินอะมันดูดิ โอ้ ดึงง่าย มันมันมันใช้ได้ปกตินะ แต่ว่า คือมันมันไม่สะใจผมอะครับ มันไม่แรงอะ อืม นี่ครับผมก็เลย อันนี้ก็เลยสั่งไอ้ตัวนี้มานี่ครับ ชุดเสื้อสูบ นี่ครับ ยี่ห้อนี้ ของรุ่นห้าสองศูนย์ศูนย์นี่ครับ นี่มันโฟกัส โฟกัสมัน นี่ครับ ยี่ห้อนี้มา นี่ครับ อืม ห้าสองศูนย์ศูนย์ นี่ครับ นี่ครับ มันเขาบอกว่าโฆษณาเขาบอกว่ารุ่นนี้นี่ อย่างดีว่าซั่น เพิ่มรอบ แล้วก็เพิ่มแรงม้าว่าซั่นนี่มันแล้วเป็นอันนี้เป็นเงี้ยงแบบนี้ด้วยนะ ปกติเนี่ยไอ้เครื่องไอ้เจ้าเครื่อง Kawa นี่นะ มันจะมันจะ มันจะไม่มีเงี้ยงอันนี้เนาะเขาเรียกว่าปีกมันบอก แต่เขาว่าไอ้ตัวนี้นะมันมันช่วยให้ไอ้ มันกระจายน้ำมันได้ดีว่าซั่นเผาไหม้ดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็แรงด้วยว่าซั่น
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ผมก็เลย เอา ลองซื้อมาเปลี่ยนเลยใส่ดูว่าซั่น แต่เครื่อง Kawa นี่ก็ผมก็เพิ่งซื้อมาแหละประมาณสามสี่ห้าเดือนแล้วแหละ ไอ้ที่ผมตัดไม้ให้ดูแหละมันก็ตัดได้อยู่แต่ว่ามันไม่มันไม่สะใจอ่ะ ครับ เลยวันนี้ก็เลย จะมาลองใส่กันให้ดูเนาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นไงจะแรงหรือเปล่าใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ นะครับ อ่ะลุยกันเลยครับผม เอ่อสำหรับใครที่เข้ามาดูเป็นคลิปแรกก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจอ่ะเนาะ ใครที่กดติดตามแล้วก็ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนครับผม สู้โควิดกันไป <laughs> โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยเราก็ถอดเนาะ ถอดพวกนี้เลย นะครับลุยกันเลยครับผม เอ่อไออาจสิผมผมสิตัดคลิปนะครับ เพราะว่าถ้าเอาทั้งหมดนี่มันมันจะยาวไปนะ ผมจะตัดคลิปให้มันสั้นที่สุดนะนะทำคลิปให้มันสั้นที่สุด โอเคครับผม อ่ะลุยกันเลย นี่ครับ ก็ถอดออกมาแล้วมัน นี่ครับ ถอดออกมาแล้ว มันก็ ลูกทรงลูกสูบอะไรมันก็ ไม่มีลายไม่มีอะไรนะว่ามันมันก็มันก็ใช้ได้นะ เสื้อสูบก็นี่ครับพี่น้อง เสื้อสูบก็โอเคปกติอ่ะ แต่มันเหมือนเนี่ยมันไม่มีกำลังอัดนะผมว่า ไอ้รุ่นนี้นะ ไอ้ยี่ห้อนี้มันมันไม่มีกำลังอัดไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะ เปรียบเทียบให้ดูว่า ไอ้เสื้อเก่ากับเสื้อใหม่ที่ผมซื้อมา มันเป็นยังไงอันนี้มันสี่สิบห้ามิลเหมือนกันครับเนี่ยอันนี้อันนี้เสื้อที่ผมซื้อมาใหม่นะ นี่เขาดูข้างในพี่น้อง อันนี้ อันนี้เสื้อตัวเก่ามันไม่มีเงี้ยงอันนี้เนาะ ไม่มีเงี้ยง นี่เสื้อตัวเก่า อันนี้เสื้อตัวใหม่ นี่ นี่ ไอเสื้อรุ่นใหม่เหมือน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 ไอ คีบมันจะ กว้างกว่า เห็นไหมพี่น้อง อันนี้ตัวเก่าเนี่ยมันจะแคบกว่า เห็น เห็นเขาบอกว่าไอไอ ตัวนี้มันโฆษณาว่ามันแรงดีว่าซ่าน ไอแบบเงี่ยงเนี่ย ผมก็เลยลองดู นี่ด้านข้างก็ ห้าสอง รหัสห้าสองเหมือนกัน นี่ครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวจะลองใส่ดู เราจะไปลองดูด้วยกัน เออต้องยกไปลองอีกหมองหนึ่งนะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่มันมันเสียงดังนะ มันอยู่ในเขตชุมชนนะ สิไปลองอีกที่หนึ่ง เอาพี่น้อง เรามาลองกันที่ทุ่งนาเนาะ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ อ่ะ โชกก่อน เดี๋ยวโชกมา โอเคพี่น้อง สรุปคือติดพี่น้อง ส่วนไม่รู้ว่าจะแรงขึ้นกว่าเดิมหรือว่าเท่าเดิมยังไง หรือประหยัดน้ำมันกว่าเดิมหรือเปล่า หรือยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูว่ามันแรงขึ้นไหม หลังจากที่เปลี่ยนชุดเสื้อสูบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปีกมันมีปีกเนาะรุ่นนี้เนาะ มันมีเงี้ยงคู่เนาะ เออ ว่ามันจะแรงขึ้นกว่าเดิมไหม แต่ความรู้สึกผมมันเหมือน เหมือนมันดีกว่าเดิมนิดนึงอะ แต่ไม่รู้ยังไงนะ อืม แต่เดี๋ยวผมจะ ลองตัดไม้ดูว่ามันกำลังมันจะตกไหม เพราะว่าไอ้เสื้อสูบตัวเดิมน่ะ ตัดไม้แล้วกำลังมันตกไหม ครับ อ่าโอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจเนาะ ใครกดติดตามแล้วก็ ขอให้เฮงเฮงเฮงรวยๆกันทุกคนครับ ช่วงนี้โควิดด้วยเนาะ <laughs> ขอให้ถูกลอตเตอรี่ด้วยแล้วกัน <laughs> โอเคครับผม สำบายดี